อันดับที่สิบ กันจอมพลังคือใคร คุณกันจอมพลังมีชื่อจริงว่ากันทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชเขาคือคนที่เริ่มต้นเส้นทางอาชีพโดยการขายปอเปี๊ยะตั้งแต่อายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปีอยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรแต่ขายแล้วขาดทุนจนต้องเลิกกิจการพร้อมกับเป็นหนี้อีกประมาณ หกหมื่น บาทซึ่งถือว่าเยอะมากๆสำหรับเขาในวัยนั้นแต่ทว่าคุณกันก็ยังไม่ยอมแพ้เขาตัดสินใจสู้ต่อโดยการเปลี่ยนมาขายบะหมี่แทนแม้ว่าในตอนแรกเขาจะยังทำบะหมี่ไม่เป็นแต่ก็หาสูตรบะหมี่หมูแดงจาก Google แล้วลองทำไปเรื่อยๆจนได้สูตรที่น่าพอใจจากนั้นก็ไปเปิดร้านบะหมี่ที่ตลาดรถไฟแต่ด้วยความที่สถานที่แห่งนี้มีสินค้าหลากหลายและมีการแข่งขันสูงมากคุณกันจึงต้องสร้างจุดเด่นให้กับบะหมี่ของตัวเองซึ่งเขาก็คิดว่าจะทำบะหมี่แบบที่ตัวเองชอบชอบกินอะไรก็ใส่อันนั้นเขาชอบกินเยอะก็ใส่ให้เยอะๆจนกลายเป็นบะหมี่ชามยักษ์ที่เครื่องแน่นมากๆนั่นจึงทำให้บะหมี่จอมพลังถือกำเนิดขึ้นมาและกิจการนี้ก็ดำเนินไปได้ด้วยดีจากรายได้หลักหมื่นต่อเดือนก็ค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆจนแต่หลักแสนหลักล้านและมีการขยายสาขาเพิ่มเติมอีก สองถึงสาม สาขาส่วนตัวของคุณกันนั้นก็เป็นที่รู้จักกันในนามของกันจอมพลังและเริ่มไปออกรายการทีวีต่างๆจนเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆอันดับที่เก้าถูกลูกน้องโกง กิจการของบะหมี่จอมพลังเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งในช่วงที่พีคมากจริงๆเขามีรายได้เฉลี่ยวันละ สองแสน บาทแต่ทว่าด้วยเงินที่เข้ามามากมายขนาดนี้มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจลูกน้องภายในร้านซึ่งก็มีลูกน้องหลายคนร่วมมือกันขโมยเงินร้านประมาณวันละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทแล้วก็เอาเงินไปแบ่งกันพวกเขาขโมยแบบนี้บ่อยมากๆจนมียอดรวมกว่าสองล้านบาทในขณะที่ทางคุณกันจอมพลังก็ไม่เคยรับรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยจนกระทั่งมีหนึ่งในนั้นเกิดความไม่พอใจที่ตัวเองได้ส่วนแบ่งน้อยกว่าเพื่อนจึงตัดสินใจเอาเรื่องทั้งหมดไปบอกคุณกันและแม้ว่าคุณกันจะโกรธมากแค่ไหนแต่เขาก็ยังให้โอกาสลูกน้องเหล่านั้นด้วยการให้ทยอยผ่อนจ่ายเงินที่ขโมยไปซึ่งลูกน้องบางคนก็ทยอยจ่ายคืนบางคนก็ไม่จ่ายอีกทั้งยังมีการเอาระเบิดไปปาใส่ร้านถึงสามครั้งและเมื่อเป็นดังนั้นคุณกันจอมพลังจึงไปแจ้งความดำเนินคดีแต่ทว่าสุดท้ายแล้วก็ทำได้เพียงแค่ลงบันทึกประจำวันเท่านั้นแล้วคดีก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆมิหนำซ้ำยังถูกลูกน้องบางคนแจ้งความกลับในข้อหาหมิ่นประมาทและผิดพรบคอมพิวเตอร์จนทำให้ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียวซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้มันทำให้คุณกันจอมพลังรู้สึกว่าทำไมการที่เป็นคนธรรมดาที่ไม่มีอำนาจไม่มีเส้นสายมันเข้าถึงความยุติธรรมได้ยากขนาดนี้เขาจึงตั้งปณิธานเอาไว้ว่าในวันหนึ่งข้างหน้าถ้าเขามีโอกาสมีกำลังและมีทรัพยากรมากเพียงพอเขาจะออกไปช่วยเหลือคนธรรมดาและเรียกร้องความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในสังคม อันดับที่แปด ดราม่า แม้ว่ากิจการบะหมี่จอมพลังจะรุ่งเรืองมากเพียงใดแต่ทว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาที่การทำธุรกิจจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาอยู่ตลอดอย่างเช่นดราม่าในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มีชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสามประเด็นใหญ่อย่างแรกคือทางร้านมีการตั้งโต๊ะเก้าอี้บนฟุตบาทซึ่งกีดขวางทางเดินสาธารณะ สอง มีคนพบเห็นว่าร้านใช้รถตำรวจเพื่อผลประโยชน์ของร้านเองอย่างเช่นขนโต๊ะขนเก้าอี้ขนวัตถุดิบและสามเป็นเรื่องคุณภาพอาหารและสุขอนามัยซึ่งในช่วงเวลานั้นมีกระแสว่าหลังกินบะหมี่จอมพลังไปแล้วลูกค้ามีอาการท้องเสียแล้วชาวเน็ตก็ขุดคุยรูปภาพในตอนที่ทางร้านเตรียมวัตถุดิบซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่ถูกสุขอนามัยสักเท่าไหร่นักและจากทั้งสามข้อที่กล่าวมานี้จึงทำให้ร้านบะหมี่จอมพลังถูกสังคมโจมตีอย่างหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม และแม้ว่าทางร้านจะออกมาอธิบายว่าภาพทั้งหมดที่เห็นนั้นเป็นรูปที่ถ่ายเอาไว้ในอดีตตั้งแต่สมัยที่เปิดร้านในเดือนแรกๆซึ่งตอนนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วทางร้านพัฒนาแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้องและถูกสุขอนามัยเรียบร้อยแล้วแต่ทว่ากระแสดราม่าก็ยังไม่จบลงและดำเนินต่อไปอีกพักใหญ่ๆจนกระแสเริ่มซาลงไปจากนั้นบะหมี่จอมพลังก็ดำเนินกิจการไปเรื่อยๆและปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันจนกระทั่งประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณกันจอมพลังก็ยุติกิจการร้านบะหมี่ไปแล้วหันไปดำเนินชีวิตในเส้นทางใหม่ๆ อันดับที่เจ็ดธุรกิจใหม่ หลังจากที่ยุติกิจการร้านบะหมี่ไปในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณกันจอมพลังก็เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆอย่างเช่นบริษัท King Tech จำกัดที่ประกอบกิจการระบบซอฟต์แวร์ระบบคอมพิวเตอร์และให้คำปรึกษาด้านซอฟต์แวร์ทุกประเภทบริษัทเสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดที่จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบออนไลน์บริษัทไทยคิงโซล่าที่จำหน่ายและติดตั้งระบบโซล่าเซลล์อีกทั้งยังมีบริษัทที่ให้บริการบอดี้การ์ดส่วนตัวอีกด้วยซึ่งกิจการเหล่านี้บางบริษัทคุณกันจอมพลังก็เป็นเจ้าของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บางบริษัทก็เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่แต่ถึงอย่างไรก็ตามการที่เขามาถึงจุดนี้ได้ล้วนมีรากฐานมาจากความสำเร็จของบะหมี่จอมพลัง อันดับที่หก ช่วยเหลือสังคม part ที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นที่คุณกันช่วยเหลือสังคมเกิดขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในตอนนั้นประชาชนได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าไม่ว่าจะยากดีมีจนต่างก็ลำบากกันทั้งนั้นซึ่งทางคุณกันจอมพลังก็ได้รวมตัวกับเพื่อนที่มีกำลังทรัพย์แล้วจัดหารถพยาบาลถังออกซิเจนและอุปกรณ์ที่จำเป็นอีกหลายอย่างแล้วออกช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลนจากนั้นในเวลาต่อมาคุณกันก็ช่วยเหลือสังคมมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเคสเล็กเคสใหญ่เขาก็ช่วยเหลือมาแล้วทั้งนั้นซึ่งส่วนใหญ่คุณกันจะให้ความช่วยเหลือเหยื่อที่มีความยากจนไม่มีอำนาจไม่มีเส้นสายและไม่ได้รับความเป็นธรรมจริงๆคุณกันก็จะประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและช่วยเหลือทุกทางตามกฎหมายจนเหยื่อได้รับความเป็นธรรมและผู้กระทำความผิดก็ถูกลงโทษแต่ถ้าหากเหยื่อเป็นคนที่มีฐานะดีอยู่แล้วส่วนใหญ่คุณกันจะไม่รับเป็นเคสแต่จะแนะนำให้ไปหาทนายมากกว่าแล้วถ้าหากเป็นฝ่ายผู้กระทำความผิดมาขอให้คุณกันเป็นฝ่ายช่วยเหลือแบบนี้คุณกันจะไม่ช่วยอย่างแน่นอน อันดับที่ห้าช่วยเหลือสังคม part ที่สอง ในช่วงแรกๆที่คุณกันจอมพลังออกมาช่วยเหลือสังคมมีผู้คนบางส่วนสงสัยว่าเขาทำไปเพื่อเอาหน้าหาแสงทำเพื่อเรียกรับเงินในภายหลังหรือพยายามตีเคสให้ดังเพื่อกลบข่าวอื่นตามใบสั่งหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้คุณกันจอมพลังยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะเขาช่วยเหลือเหยื่อทุกรายแบบฟรีๆไม่เคยเรียกเก็บเงินเลยสักครั้งเขาไม่เคยรับทำงานตามใบสั่งใครและทุกเคสคือการช่วยเหลือจริงๆไม่มีละครบังหน้าและยังย้ำเสมอว่าถ้าหากใครเอาชื่อคุณกันจอมพลังไปแอบอ้างว่าจะพาไปให้คุณกันจอมพลังช่วยแต่ต้องจ่ายเงินเป็นค่าดำเนินการหรือเรียกรับเงินในรูปแบบอื่นๆก็ขอให้รู้ไว้เลยว่าคนพวกนี้คือมิจฉาชีพและถ้าหากว่าเจอคนแอบอ้างแบบนี้ก็ขอให้แจ้งเบาะแสไปที่คุณกันเขาจะได้ดำเนินการตามกฎหมายหรือแม้แต่การที่คู่กรณีของเหยื่อพยายามยัดเงินให้คุณกันถอยออกไปแบบนี้คุณกันก็จะดำเนินการตามกฎหมายเช่นเดียวกัน อันดับที่สี่การเมือง โดยความที่คุณกันจอมพลังสนิทกับนักการเมืองดังบางท่านและรู้จักคนใหญ่คนโตมากมายจึงเป็นธรรมดาที่จะมีคนสงสัยว่าเขาออกมาช่วยเหลือสังคมเพื่อสร้างชื่อเสียงปูทางสู่การเล่นการเมืองใช่หรือไม่ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วมีประชาชนจำนวนมากชื่นชมคุณกันจริงๆแล้วถ้าเขาจะลงเล่นการเมืองก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรนักอีกทั้งคุณกันยังเปิดเผยว่าเคยมีนักลงทุนทางการเมืองติดต่อเข้ามาขอลงทุนในตัวเขาด้วยเงิน สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทแต่ทว่าคุณกันจอมพลังก็ปฏิเสธไปเพราะเขาไม่อยากเล่นการเมืองจริงๆโดยมีมุมมองว่าไม่อยากให้คิดว่าความช่วยเหลือต้องมาจากผู้มีตำแหน่งเท่านั้นเพราะจริงๆแล้วเราทุกคนสามารถออกมาช่วยเหลือสังคมได้คุณกันอยากเป็นเหมือนเชื้อไฟเป็นเหมือนแรงบันดาลใจที่ทำให้คนในสังคมออกมาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันดับที่สามเกรียนคีย์บอร์ด โดยความที่คุณกันจอมพลังเป็นคนมีชื่อเสียงและเคสที่เขาดูแลก็เป็นที่สนใจอยู่เสมอจึงเป็นธรรมดาที่มักจะมีคอมเมนต์เข้ามาป่วนตามสื่อต่างๆซึ่งเกรียนคีย์บอร์ดแบบที่คุณกันไม่เอาไว้จะเป็นพวกที่พิมพ์ดูถูกเหยื่อโทษเหยื่อเยาะเย้ยถากถางซ้ำเติมเหยื่อกับประเภทที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณกันเช่นกล่าวหาว่าเขาเป็นมาเฟียหาว่าเขาช่วยเหลือคนเพื่อเรียกรับเงินหาว่าเขาทำตามใบสั่งพวกที่พิมพ์ดูถูกอาชีพขายบะหมี่หรือแม้แต่พวกที่พิมพ์เอามันด้วยถ้อยคำที่หยาบคายคนเหล่านี้อาจถูกคุณกันฟ้องหมิ่นประมาทซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วพอมีการส่งโนติสไปถึงบ้านเกรียนคีย์บอร์ดเหล่านี้ก็มักจะติดต่อมาขอโทษโดยอ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้ตั้งใจและสำนึกผิดแล้วจากใจจริงซึ่งถ้าหากว่าเป็นการหมิ่นคุณกันจอมพลังบางครั้งก็อาจมีการไกล่เกลี่ยแล้วยอมความกันได้แต่ถ้าหากว่าเป็นการหมิ่นประมาทเหยื่อก็ขึ้นอยู่กับเหยื่อว่าจะยอมไกล่เกลี่ยด้วยหรือไม่ อันดับที่สอง ความกังวล แน่นอนว่าการที่คุณกันจอมพลังออกมาช่วยเหลือสังคมแบบนี้มันย่อมทำให้เขามีศัตรูมากมายหลายคนอยากจะล้มเขาให้ได้ถึงขนาดที่มีการตั้งค่าหัวสูงถึงห้าสิบล้านบาทซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ภรรยาและครอบครัวของเขาเป็นห่วงมากเพราะกลัวว่าวันหนึ่งจะสูญเสียคุณกันไปจริงๆส่วนทางด้านของคุณกันแม้ว่าตัวเขาจะไม่กลัวแต่ก็รอบคอบและระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาเขามีบริการและทีมงานคอยดูแลอยู่เต็มระบบจึงทำให้ภรรยาของเขาคลายความกังวลไปได้บ้างแต่ก็ยังมีความเข้าอกเข้าใจและคอยให้กำลังใจคุณกันเสมอมาและอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คุณกันยังเดินหน้าต่อไปได้ก็คือผลลัพธ์จากการช่วยเหลือเพราะบางเคสต้องเผชิญกับปัญหาหนักหน่วงมานานหลายปีแต่พอคุณกันเข้ามาช่วยเหลือเพียงไม่กี่วันพวกเขาก็ได้รับความเป็นธรรมแล้วซึ่งผลลัพธ์ดังกล่าวสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงๆอันดับที่หนึ่งเอาเงินที่ไหนมาช่วยสังคม เชื่อว่านี่คือสิ่งที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดว่าจริงๆแล้วคุณกันจอมพลังเอาเงินที่ไหนมาทำเคสเอาเงินที่ไหนมาช่วยเหลือผู้คนซึ่งคำตอบนั้นคุณกันจอมพลังเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเขามีกลุ่มเพื่อนที่เรียกว่าพวกกันซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันเก้าสิบคนคนกลุ่มนี้เป็นผู้ที่มีฐานะร่ำรวยบางคนเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการและเป็นนักการเมืองซึ่งพวกเขาไม่สะดวกออกมาช่วยเหลือผู้คนด้วยตัวเองและอาจจะไม่อยากเปิดเผยตัวตนพวกเขาจึงคอยสนับสนุนคุณกันอยู่เบื้องหลังโดยการสมทบทุนและทรัพยากรต่างๆพวกเขามีรถพยาบาลหกคันกับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออีกหลายอย่างและเมื่อรวมกับความเอาจริงเอาจังของคุณกันจึงกลายเป็นการช่วยเหลือสังคมแบบถึงลูกถึงคนอย่างที่เราเห็นกันตามหน้าสื่ออยู่บ่อยๆ